ฝนตกมาแล้ว
โอ้โห เลย อ่ะสบายดีทุกคน สบายดียามค่ำๆเนาะโอ้ มื้อนี้พาทุกคนไปหาใส่เบ็ดอีกคือเก่าได้ <laughs> มีแต่ใส่แต่เบ็ดเนาะแต่ว่าเราบ่ได้ใส่บนเก่าได้เราใส่แต่ละเทื่อก็ได้เราเปลี่ยนบนใหม่ไปเรื่อยๆ แต่ว่ามื้อนี้มาหน้านี่ได้ทุกคนมาหน้าห้วย เราสิลงไปใส่อยู่บึ้งพุ่นแหละแคมป์ ตีนดอนพุ่นได้ <coughs> มาพอดี6โมงพอดีค่ำเลย ย้ายเพิ่นย่างก่อนแล้วไปกับพี่อ้ายเพิ่นเนาะ เบ็ดเอา50หลังหลังหนึ่งยัง หมากมันหลุดนะ เด้ มารอบนี้เข้าออกถอกสิเบิดแล้ว ฝนก็ตกหากะเช้าทุกคนเอ้ยหากะเช้าหวัง 4-5 โมงนี่แหละตกเบิดมื้อเบิดเว็นเลยได้ สงสัยพายุเข้า <laughs> ว่าสิไปใส่บังลันนะเฮายังเฮ็ดบ่แล้วเนาะเฮ็ดบังลันบ่แล้วถ้าเฮาเฮ็ดแล้วแล้วสิใส่ เฮาพอฝนตกเฮาก็เลยหยุดก่อน เดี๋ยวทุกคน มาฮอดแล้วบ่อนเฮาใส่เนาะ มันใกล้หน้าห้วยเลย ข้างนี้เฮามาข้างนี้ เห็นบ่ ปู ตะกี้เฮาใส่อยู่พุ่นแหละตังปู บ่อน คิดตะเวนยังเหลื่อมๆนะบ่อนเฮาไปใส่ว่างั้นเนาะ เผื่อมาฮอดพอดีค่ำเลยทุกคน มาใส่ครั้งนี้จะสิถึกหรือบ่ได้ นะเฮือเขาเจ้า จะเอาข้ามไปหาเถียงเขาเจ้าได้ เบ็ดเฮาก็ถึกขี่ไก่นะทุกคน ไก่มันขี่ใส่ เฮาบ่ได้เอาไว้ดีนะ มามื้อนี้เบ็ดยาวเลย เอาเบ็ดยาวมา เบ็ดฉันเฮาไว้ใส่อยู่หน้านั่น อย่าว่าได้น้ำท่วมคือมือเลย <laughs> เบ็ดเอาเสียสองหลังผู้ได้มือน่ะน้ำท่วม ไปทุกคน เอาสิไปยามก็ได้บัดนี้เอาใส่ก็แล้วแต่เว้นๆพู้นแหละ เฮามาก็พอดีฮอด7 โมงเฮามาเที่ยง ไปยามของเราก่อนเนาะของพี่อ้ายก่อน จะถูกหรือบ่ถูกได้เปลี่ยนบ่อนบัดนี้ ไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกัน <laughs> ปลาคอปลาคอ โอ้ได้เลยดิฮะ ตัวใหญ่บ่เบิ่งดูฮะ โอ้เป็นตัวใหญ่อยู่เลยทุกคนเอากระตองกวบเอาเลยเลย กระตองถี่เลยได้เนาะ
สมองปลาซิวเส้นหนึ่ง
โอ้ยบ่ได้ไปแล้วไปแล้ว นี่มาเฮามาเฮา จับกล้องหน่อยเฮา ได้แล้ว
ได้เลยเนาะ
ได้แล้วทุกคนได้แล้ว อ้าวโธ่ แต่หายหมด ก็บ่ได้ อ้าวโธ่
เด็กคอใหญ่ อีสาภาษี
นี่ ป้าโธ่เพื่อสิได้ กินนี่ว่าสิบ่ได้มึงดูโหตกออกเลย โจ้โจ้ โอ้ย
ไม่ขายละ
นี่
ความลงดินดู
นี่
เห็นเด้
โอ้ตัวใหญ่เติบก็บ่ได้มา โอ้ถือเลยเด้ ปลายังนะ โอ้ปลาดุก
โอ้ไปดู
โอ้ปลาดุกทุกคนปลาดุกปลาดุก โอ้ระวังรุดเด้อนะ
อ๋อ
โอ้เกาะแถวทีมตาเนาะ
ปลาดุกน้อยโอ้กินเลิกเดินตัวนี้
แม่นใช่บ่เออว่ะ ในสองเลยเด้อเนาะเจ้า ไปทุกคนบัดนี้ ไปยามเบ็ดเฮาเนาะยามเบ็ดพี่อ้ายเพิ่นแล้วเฮาก็สิไปยามเบ็ดเฮาเนาะ น้ำก็ขึ้นท่วมเบ็ดอีกแล้วทุกคน ฝนตกเว้นนี่แหละ ท่วมหลายเติบได้ยับเบ็ดขึ้นนำเนี่ย ปลายังเด้
ดึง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 โอ้ปลา
โอ้ยดึงน้อยๆนี่ปลาขะแยงแหละอันนี้นะ
ขะแยงหน่อย
ลังแรกเลยทุกคน
ปลาเชื่อม ปลาเชื่อม ง่ายบ่
ง่ายเลยเว้ยปลาอันนี้แหละมันปักมือของมือนะ
กินแซ่บเลย มันแซ่บได้ปลา
มันเลย
ของแข็ง
ปลาปากบ่เบิ่งฮะ โอ้ยดึงเบ็ดบังแห้งทุกคนเอ้ย
ปากเกี่ยวมันง่าย
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ตัวใหญ่นี่นะ โอ้ ปลาปากใหญ่ปลาปากใหญ่ โอ้
เกาะตาตาแตกเลยปลาตาบอดอีกแล้ว
เกาะตาย
ตาบอดอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> เกาะตากรรมการ ไป
สองสองโอ้ยพอปัญหาแล้ว ทุกคนเอ้ย สองโตเลยผู้เรียกว่า อุ้ยเอียงเด้ ทุ นี่ ปิงทุกคนเอ้ย ไปทางไหนเหรอวะ
นี่อยู่นำกันนะ
เอาทุกอย่างนี่
โอ้ปลาดุกปลาดุก
แม่ใช่บ่
ปลาดุก อ่ะมันหลุดนำกัน
โอ้
เข่งใหญ่
ปลาเข็งกันใหญ่แท้นี่
เอามาสอนเอา
โอ้บลูดดอกหัวนะโอ้เบิ่ง ปลาทุกคนตัวใหญ่อีหลีเด้นี่ซ้ำๆนิ้วผู้จักกันนี่ นี่คืออีแล้วนี่ปลายังเด้นี่ โอ้ ปลาดุกเด้อหัวหน้าตัวนี้ โอ้ปลาดุกใหญ่ใหญ่อยู่ได้ โอ้ เจ้าเอ้ย มาให้แน่มาให้แน่ โอ้ยเบ็ดจะปีนใช่บ่นี่ ยิงขึ้นมา ถือเกาะตาได้ฮะ โอ้ยพอเด้อ
เบ็ดจะเกี่ยว
ฮะ
มาใส่ของ
เอา
ของไม่มือสิ
ปลายังไงนะ โอ้
นี่
โอ้ ปลาขะแยงน้อยทุกคน โอ้มาทางนี้เดี๋ยวถือแต่ปลาขะแยงเนาะ คือทางนั้นเว้ย นั่นคือบ่ดึงบ่ดังจัง คือเข่งๆแท้นี่
เชือกเข่งเลยเชือก
เจ้าเสือเข่งซื่อก็บ่จัก
เบ็ดคือเปียก โอ้โหดุกเลยนี่
โอ้
มาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
แหละ โอ้ลูกเหลืองทุกคน
เอาเนยมาตักเอาเนยมาตัก
จะมันสิหลุดเนาะ
ตักเอา
อ้าว ของอีกแล้ว
เอามา
ตักเอาทุกคนโอ้เกือบหลุดเกือบหลุด
นี่เอากระตองก็ได้
เอา
เอ๊ะ
โอ้
สบาย
เกือบหลุดนะนี่นะตัวเหลืองเลยปลดให้แน่ปลดให้แน่
มันบ่ค่อยดิ้นก็ได้
โอ้มันของปัญญาแต่ว่าอันนี้เนาะ โอ้
เฮาใส่กระตองนี่ปลาดุกมันบ่ค่อยดิ้นหักแหน่ก็งาม
มันดิ้นยากเนาะ
ปลดก็สบาย นี่ แล้ว
เออว่ะ
อย่าลืมกระตองเด้อมื้ออื่นถึกปลาดุกง่าย ตาบอดอีกแล้ว
โอ้ถือเกาะตามันทุกคนเอ้ย เกาะตามัน
เป็นน้ำเบ็ดได้เบ็ดบ่เถียง
ฮะ
เบ็ดบ่เถียง
บ่แม่นสายตาบ่เที่ยงบ่จัก
เอาไป
มันทุกคน
ตาบ่เถียงนี่เหลือตาเดียวนะ <laughs> คือตัวใดก็ตาบอดตามตัวนั้น
โอ้เหลืองเห่อเลยครู เอาก่อนไปทุกคนมานี่ ยามเบ็ดแล้วเรียบร้อยเนาะ เปียกเบิด ดำมันขึ้นลาย มื้ออื่นนี่จักว่าเบ็ดสิบ่เห็นก็บ่จักเนาะ เดี๋ยว เรากำลังย่างมาตอนนี้มาเบิ่งผลงานมันนี่เนาะ จะคิดได้หน่อยได้หลาย <laughs> ผลก็บ่ว่าได้มื้ออื่นมาแล้วมาบ่เห็นเบ็ดโอ้ ยอมเลยตอนนี้ มาฮอดเที่ยงแล้วทุกคนเอ้าเต้นออกแล้วโอ้จะได้หลายเติบนี่นะ
ทางปลากระตองน้ำ
โอ้เราได้หลายอะไรเว้ย
ปลาดุกกระตายน้ำ ตายน้ำกัน
เบิ่งของเฮา
ตัวเป็น
เด็กของเฮา ทุกคนปลาขอใหญ่อันนี้เฮาขุบเอาได้ แล้วก็ ขุบเอาปลาดุกตัวนึงแน่เข้ามานะแต่หันก็ถึกอันนั้นเฮา ถึกเวทเฮา
ตาย
นั่นเลย
ตาย
สำนี้แล้วทุกคนเลย มื้อนี้ก็ฮู้ผลฮู้แพ้เนาะมันบ่คือเฮาใส่อยู่พุ่นนะ ใส่อยู่หน้าบึงนะ ได้หลายกัวได้ปลาดุกกะ มาพี่บ่อยากถือปานใดอยากถือแต่ปลาขะแยงทุกคน ปลาขะแยงนี่ถือหลายเนาะ ไว้พอกันกินไว้อะไรไว้พอกันมื้ออื่นทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นนำกันมื้ออื่นเนาะ ฝันดีทุกคน Good night บ๊ายบาย สบายดียามเช้าๆทุกคน ตอนนี้เขากำลังมากู้เบ็ดเนาะ <laughs> น้ำท่วมอีกแล้วจะสิได้เบ็ดจากหลังเลยมันนี่ได้กลับเมื่อนี่จะบ่ฮู้คือกันเลย ป้าโต มันน้ำห้วยหัดบก น้ำบึ้งบดขึ้น แน่นี่ทุกคน ตอนเฮามาน่ะแถวนี้น่ะมันบกเบิดแล้วแถวเดินอันนี้นะ โอ้ ท่วมขึ้นมาอีกแล้ว ว้าเห็ดเฮาแล้วนี่ ฝนมาอีกเลยทุกคนเอ้ยหู ลึก ฝนตกมาอีกแล้วนี่ ได้เบ็ดเฮากะกู้ได้สองหลังนี่ เห็นแต่หัวนะขนาดเบ็ดยาวได้นี่นะ ก็ บ่ได้ใส่ฮอดเกิบเลย ยางตีนเป่าเลย ว้าโธ่จะสิได้จากหลังมือได้ <sighs> ถึกไปดิ น้ำขึ้นดูโอ้ยของตัวนี้เที่ยงเขาเจ้าได้แล้วนะโอ้ น้ำโอ้ เดนี่กะ บ่ส่งสิถึกดอกแถวนี้ อู้ ถึกถึกถึก ถึกอยู่ถึกอยู่ นี่ปลาเสื่อมปลาเสื่อมนี่ป้านี่แหละปักหามือนะ ปลาเสื่อมทุกคน เดี๋ยวเอาก่อนเด้อ ปลายังได้เนาะนะหลังคือกงไปกับพี่ โอ้สงสัยปลาใหญ่อยู่เด้ออันนี้ โอ้ปลาคอปลาคอทุกคน ปลาคอ เย้บ่ใหญ่มาได้ โอ้ ตกมาแล้วนี่ทุกคน ฝนตกมาแล้วฝนตกมาแล้ว ว้าโต เดี๋ยวขออนุญาตเอาเบ็ดก่อนเด้อ ฝนตกมาแล้ว แห้งอะไรได้หากมาเอาเทือนทุกคนฝนตกห้ามเปียกเบิดเนาะพู แล้วก็ น้ำกะ พอดีเพียงอยากเพียงแอวพู้นแหละเบ็ดเสียอยู่หาหลัง น้ำบกเขาจึงสิไปหาเอาใหม่เนาะ น้ำขึ้นทุกคนเอ้ยแต่น้ำห้วยน้ำบ่ได้มาปานใด น้ำบึ้งน้ำมาแห้งขนาดนะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานบ่เนาะใส่อยู่พี่ก็ใส่อยู่พุ่นอันใดมันสิแตกต่างกัน นี่ เด้ บ่ได้ปลาใหญ่แต่ซำนี้แหละปลาเบ็ดเมื่อเช้านะ ตัวนี้เมื่อคืนนี้ต้องหามาเมื่อคืนนี่แหละ นี่ใส่ขี้มัน เด้ตอนเช้านี่ได้ปลาดุกตัวเดียวนี่แหละแต่หากับปลาน้อย
เอ้า เสื้อ อ้าว ตกป่องซ้ำทุกคน <laughs> ตาย เป็ดอยู่ตะล่าง เป็ดเฮ็ดเลียบ เดี๋ยวเฮาสิเอาเข้าตู้เย็นไว้ ล้างแล้วเรียบร้อยเด้นี่ คันเฮาบ่ใส่ขี้มันแล้วมันอยากเหม็นเด้ทุกคนเอ้ย มันถึงสิเข้าตู้เย็นมันก็เหม็น ส่วนปลาขะแยงกับปลาปากนี่เฮาสิเอาไปเฮ็ดกินข้าวเช้าเนาะ นี่ ปลาปากเฮาได้เช้านี้ จักหน่อย ไปเฮ็ดกินก่อนทุกคน <coughs> ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าทุกคน ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะ และคอยเป็นกำลังใจให้เนาะ บ๊ายบาย มันสวยแล้ว ไปเฮ็ดกิน กินข้าวเช้าก่อน